การ วันนี้จะแนะนำการตีมีดร้านทอม่วงหวานนะ อำเภอน้ำพองนะครับผมนะ นี่คือช่างตีมีดเผาเหล็กให้มีโครงสร้างเป็นออสเทไนต์ออกเป็นสีส้มๆนะครับผม โครงสร้างออสเทไนต์เนี่ยเหล็กจะมีความยืดหยุ่นนะฮะตีแล้วมันสามารถ แบนสามารถยืดตัวหดตัวได้ นะครับผมนะฮะ ตอนนี้สีเริ่มเจือจางนะครับความเป็นออสเทไนต์ลดลงตอนนี้เริ่มจะตียากขึ้นนะฮะต้องไปเผาซ้ำแล้วอย่างนี้ นะครับผม เผาทีละ สองด้ามสลับกันนะฮะ ด้ามที่หนึ่งไปเผาก็เอาด้ามที่สองมาตีนะตรงไหนที่เป็นออสเทไนต์ก็ตีตรงส่วนนั้นนะครับผมนะอันนี้ตีสัน นะการตีต้องมีเทคนิคการไล่นะ ตีสันตีคม นะ ตอนนี้ความเป็นออสเทไนต์ลดลงแล้วอุณหภูมิลดลงแล้วนะฮะต้องไปเผาใหม่ <laughs> นะครับผม นี่คือเทคนิคพื้นฐานของการ ตีเหล็กร้านชอม่วงหวานนะครับผมนะ เป่าก็ใช้เตาถ่านธรรมดา blower เป่า นะ ตอนนี้ นะ จะให้ตรงไหนร้อนก็สุมไฟตรงนั้น นะครับผมนะ ก็ ใครต้องการมีดต้องการตีมีดรูปแบบไหนก็ได้หาแบบมานะมาที่ร้านทอม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับผมสวัสดีครับ